เอาละครับขอนำเข้าสู่สาระธรรมต่อจาก ครั้งที่แล้วนะครับ ธรรมหมวด8นะที่ต่อจากเรื่องของโลกธรรม8นะครับก็คือศีล8นะครับศีล8ศีล8นี้เป็นสิ่งที่ ท่านผู้ฟังนี้คง รู้จักกันดีแล้ว เพราะเรื่องของศีล8เนี่ยเราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กชั้นประถมแล้วนะครับ ศีล8อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าอุโบสถศีลนะครับ ทีนี้ ศีล8คืออะไรนะท่านบอกศีล8ก็คือศีล5นั่นแหละนะครับแล้วก็เพิ่มอีก3ข้อเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อที่3อีกเล็กน้อยนะครับ ศีล8เนี่ยมีเพื่ออะไรนะครับมีเพื่อการป้องกันกิเลสไม่ให้เกิดขึ้น นะครับ มีอะไรบ้างนะครับข้อที่1 การงดเว้นจากการฆ่าสัตว์อันนี้ก็เป็นข้อแรกในศีล5ข้อที่2งดเว้นจากการลักทรัพย์ก็เหมือนกับข้อ2ในศีล5ส่วนข้อ3นะครับถ้าศีล5ท่านจะให้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกามนะครับ แต่อุโบสถศีลหรือศีล8เนี่ยมีการเปลี่ยนข้อ3นะครับก็คือ เปลี่ยนกลายเป็นงดเว้นจากเมถุนธรรมนะครับก็คือเปลี่ยนจากกาเมสุมิจฉาจาราเป็น ก็เรียกว่างดเว้นนะครับแล้วเป็นอพรหมจริยาเวรมณีนะครับดังนั้น คนที่ถือศีล8นะครับเอาคนที่ถือศีล5เนี่ย ผู้ที่อยู่ครองเรือนนะครับสามีภรรยาก็ ยังมีเมถุนธรรมกันปกติได้ตามสมควรนะครับแต่ถ้า รักษาศีล8หรืออุโบสถศีลแล้วเนี่ยจะต้องงดเว้นเลยนะครับแม้แต่สามีภรรยานะความเกี่ยวข้องกันทางเมถุนธรรมต้องงดเว้นในวันนั้นเลยนะท่านก็เลยเรียกว่าเป็นอพรหมจริยานะครับก็คือให้ประพฤติพรหมจรรย์นั่นแหละ ส่วนข้อ4งดเว้นจากการพูดเท็จก็เหมือนศีล5ข้อ5งดเว้นจากการดื่มเครื่องมึนเมาก็เหมือนศีล5นะครับ ก็คือเปลี่ยนข้อ3ข้อ1ละนี้ข้อ6นะครับข้อ6งดเว้นจากการ รับประทานอาหารในช่วงวิกาลนะครับช่วงวิกาลในธรรมะเนี่ยท่านหมายถึงหลังเพลนะครับหรือหลังเที่ยง นะครับ ฉะนั้น การงดเว้นจากการทานอาหารหลังเที่ยงเนี่ยเพื่ออะไรนะครับเพื่อป้องกันตัณหาเกี่ยวกับไอ้ความอยากจะกินนู่นอยากจะกินนี่นะครับ ดังนั้น วิกาลท่านมุ่งเอาตอนเที่ยงตรงเลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครรักษาศีล 8การรับประทานอาหารเนี่ยรับประทานได้จนเที่ยงนะครับจนเที่ยงพอเที่ยงปุ๊บต้องหยุดปั๊บเลยนะครับ หลายท่านเข้าใจผิดว่า วิกาลเนี่ย ก็คือ ประมาณเที่ยงบวกลบนิดหน่อยนะครับก็คือหลายท่านเข้าใจว่าถ้าเริ่มรับประทานก่อนเที่ยงเนี่ยนะครับก็รับประทานได้จนเสร็จนี่แหละจะเลยเที่ยงบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับไม่ถูกต้อง เพราะว่าตามหลักพระวินัยเนี่ยท่านบอกว่า เที่ยงปุ๊บต้องหยุดปั๊บเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่า วิกาลโภชนาเวรมณีนะครับเพื่อป้องกันความ ยินดีในการรับประทานอาหารครับ ข้อ6นะครับ6ข้อ7นะครับข้อ7งดเว้นจากการดูการละเล่นนะครับก็คืองดเว้นจากการดูละครการดูหนังฟังเพลงทั้งหลายนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นไปเพื่อกิเลสตัณหาจะเป็นส่วนมาก ดังนั้นการงดเว้นจากการ ดูการละเล่นการฟ้อนรำดูละครฟังเพลงเหล่านี้ก็จะเป็นเหตุให้เรามีเวลาในการเจริญ สมณธรรมหรือเจริญกุศลธรรมให้มากขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังมีรวมถึงการงดเว้นจากการตกแต่ง ร่างกายด้วยของหอมด้วยเครื่องสำอางต่างๆนะครับอันนี้ก็ จัดอยู่ในข้อที่7นะครับ ส่วนข้อที่8นะครับก็ งดเว้นจากการนั่งนอนบนที่นอนอันสูงใหญ่นะครับ นั้นที่นอนอันสูงใหญ่หมายถึงว่าที่นอนหนาๆนุ่มๆนะครับซึ่ง การนอนบนที่นอนหนาๆนุ่มๆจะเป็นเหตุให้เราเกิดความยินดีในการนอนหลับนะครับถ้าเพลิดเพลินกับการนอนการเจริญกุศลธรรมก็จะมีเวลาน้อยลงนะครับดังนั้น ใน3ข้อหลังเนี่ยได้เพิ่มเติมจากศีล5นะครับท่านบอกว่า ไม่สมาทานก็ไม่มีโทษนะครับแต่ถ้าสมาทานแล้วจะมีคุณนะครับสมาทานแล้วจะมีคุณเพราะว่าเป็นไปเพื่อความมักน้อยความสันโดษนะฮะความสงัดจากกามจะได้มีโอกาสเจริญสมณธรรมได้มากยิ่งขึ้น ที่ความแตกต่างกันระหว่างอุโบสถศีลกับศีล 8นะครับว่าโดยข้อปฏิบัติเหมือนกันนะครับแต่อุโบสถศีล ส่วนใหญ่จะใช้กับฆราวาสผู้ถืออุโบสถในวันพระนะครับวันพระเท่านั้น แม้แต่อุโบสถศีลบางคนก็ มีสมาทานล่วงหน้าวันหนึ่งก็คือรับอุโบสถศีลล่วงหน้าวันหนึ่งพรุ่งนี้เป็นวันพระอีกวันหนึ่งก็เป็น2วันนะบางคน มีความเคร่งครัดหน่อยนะครับสมาทานล่วงหน้าวันหนึ่งแล้วก็รักษาวันพระวันหนึ่งแล้วก็ต่อจากวันพระก็ยังรักษาต่ออีกวันหนึ่งถ้าเรียกว่ามีการรับล่วงหน้า1วันแล้วก็ส่งตามหลังอีก1วันนะครับอันนี้ก็จะทำให้การรักษาอุโบสถเนี่ย3วันติดต่อกันนะครับก็แล้วแต่อัธยาศัยของแต่ละท่าน แต่ถ้าเป็นศีล 8ที่ แม่ชีท่านสมาทานกันเนี่ยนะครับก็คือท่านจะสมาทานศีล 8รักษาศีล 8เป็นปกติของท่านนะครับเป็นปกติของท่าน นี่ศีล 8ต่างกับศีล 5ตรงไหนนะครับท่านบอกเวลาเราสมาทานศีล 5จะเป็นสมาทานเป็นข้อๆนะครับที่บอกวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ นะครับก็คือถ้าขาดข้อไหนก็ข้อนั้นนะขาดนะข้ออื่นที่รักษาไว้ก็ยังมีอานิสงส์อยู่นะครับ แต่ถ้าศีล 8ถ้าเรียกว่าศีลพวงนะครับศีลพวงเวลาสมาทานมะยังพันเตติสรเนนะสหอัฏฐศีลานิยาจามะนะครับก็คือ สมาทาน8ข้อรวบเลย นะครับนั้นถ้าใครที่ไป ผิดข้อไหนข้อหนึ่งเนี่ยศีลพวงนี่ขาดหมดอานิสงส์หายหมดเลยนะครับดังนั้น ท่านที่จะรักษาศีล 8ต้องระวังให้ดีครับโดยเฉพาะข้อที่ มักจะขาดบ่อยๆก็คือเรื่องน้ำปานะนะครับหลังเที่ยงนี่แหละท่านบอกว่าหลังเที่ยง ให้หยุดรับประทานอาหารที่เป็นโภชนะครับที่มีสารอาหารมากๆแหละแต่ว่าคนที่ ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการงดอาหารเย็นเนี่ยตอนบ่ายอาจจะหิวนะท่านก็ มีการผ่อนผันก็คือให้รับประทานน้ำปานะได้ตามสมควรนะครับดังนั้นเรื่องน้ำปานะต้องศึกษาให้ดีหลายคนเข้าใจผิดว่าอะไรที่มันไม่ใช่ของขบเคี้ยวล่ะประเภทดื่มกินเนี่ยเป็นน้ำปานะหมดเลย ก็เลยเข้าใจว่า น้ำนมถั่วเหลืองน้ำนมเต้าหู้พวกนี้นะน้ำเต้าหู้กินได้นมสดกินได้นมเปรี้ยวกินได้เพราะดื่มนะครับดื่มแล้วก็กลืนเลยไม่ได้เคี้ยวนะฮะอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าสิ่งพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นโภชนะนะครับโภชนะเกิดไม่รู้ ทานเข้าไปเนี่ยศีล 8ขาดกระจุยหมดเลยนะก็ต้องระวังในส่วนนี้ด้วย ศีล 8นอกจาก ศีลอัฏฐศีลนี่นะครับยังมีศีล 8อีกประเภทหนึ่งซึ่ง ท่านมักจะไม่ค่อยได้ยินกันสักเท่าไหร่นะครับท่านเรียกว่าอาชีวัฏฐมกศีล นะฮะอาชีวัฏฐมกศีลเนี่ยเป็นศีล 8อีกประเภทหนึ่งเป็นศีลที่ท่านจะสมาทานตอนที่จะเข้าปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานนะครับ ศีล 8ที่เรียกว่าอาชีวัฏฐมกศีลเนี่ยทานข้าวเย็นได้นะครับนะฮะทานข้าวเย็นได้ตอนบ่ายนะครับไม่ได้ห้าม และเขามีอะไรบ้างนะครับคำว่าอาชีวัฏฐมกศีล มาจากคำว่า สัมมาอาชีวะ นะครับแล้วก็อัฏฐะเป็นที่8นะครับ ก็คือศีล 8ข้ออันมีสัมมาอาชีวะเป็นข้อที่8นะครับ แล้วเขาคืออะไรนะครับถ้าท่านที่เรียนอภิธรรมมา ท่านก็จะทราบในหัวข้อนี้นะครับขออภัย ว่าอาชีวัฏฐมกศีลเนี่ยก็คือการสมาทานวิรตีเจตสิก3ดวงแค่นั้นเองนะครับ วิรตีเจตสิก3ดวงกลายเป็นศีล 8ได้อย่างไรนะฮะท่านก็บอกว่าดวงแรกคือ สัมมาวาจาครับสัมมาวาจาก็คือให้สมาทานการงดเว้นจาก วจีทุจริต4นะครับก็คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดให้คนทะเลาะกันแล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้อนะครับดังนั้น ผู้ที่สมาทาน สัมมาวาจาเนี่ยนะครับ ต้องพูดคำจริง ไม่พูดเท็จนะครับดังนั้นเวลา อาจารย์สอบอารมณ์เชิญตัวไปสอบอารมณ์นะครับถามข้อปฏิบัติว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วปฏิบัติอย่างไร เราก็ให้ตอบไปตามความจริงนะครับไม่ใช่ว่าไปตอบตามรูปแบบที่ฟังเรียนมา แล้วก็เราไม่ได้ทำอย่างนั้นเราก็บอกว่าเราทำอย่างนั้นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมุสานะครับก็ต้องงดเว้นนะครับ แล้วก็งดเว้นจากการ พูดคำหยาบนะครับก็คือเวลาพูดต้องพูดด้วยความสุภาพอ่อนโยนนะครับไม่กระด้าง แล้วก็ไม่พูดส่อเสียดให้คนทะเลาะกันสำคัญก็คือไม่พูดเพ้อเจ้อนะครับเพราะว่าการพูดคุยกันเนี่ยเขาเรียกพูดเพ้อเจ้อจะเป็นเหตุให้การเจริญสติปัฏฐานเนี่ยไม่ต่อเนื่องนะครับทำให้เกิดความ คลุกคลีนะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าสมาทาน งดเว้นจากวจีทุจริต4ข้อครับเรียกว่าสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะเว้นจากกายทุจริต3ข้อนะครับ ก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ท่านจึงบอกว่า การเข้าปฏิบัติสติปัฏฐานให้เข้า หลังละนะเรือนกรรมฐานละ1คนนะครับจะไปอยู่รวมกันไม่ได้นะครับเคยมี ขออภัยนะฮะ เคยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ท่านบอกว่า อยากจะมาเข้ากรรมฐานด้วยกันนะฮะ แต่ว่า ภรรยานี่กลัวผีนะครับก็เลยไม่กล้าอยู่เรือนคนเดียวจะมาขออนุญาตว่าขอนอนใน ห้องเดียวกับสามีได้ไหมนะครับก็บอกว่าขอไม่ได้นะครับมันผิดระเบียบด้วยนะครับและเดี๋ยวไอ้ความคุ้นเคยกันเนี่ยเดี๋ยวเผลอๆจะมา มีเขาเรียกว่า วัดกายทุจริตในส่วนนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ไม่ควร นะก็สรุป นะก็ งดเว้นจากกายทุจริต3ข้อนะครับ ก็รวมเป็น7ข้อแล้วนะครับวจีทุจริต3กายทุจริต4เป็น7ข้อ ส่วนข้อที่8คือสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพโดยเว้นจากกายทุจริต3และวจีทุจริตทั้ง4นะครับอีก7ข้อนั่นแหละแต่เป็นส่วนที่เกี่ยวกับการเลี้ยงชีพนะครับ ท่านบอกว่า ในสัมมาวาจากับสัมมากัมมันตะนั้นนะเป็นเรื่องทั่วๆไปที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเลี้ยงชีพนะครับแต่ถ้าสัมมาอาชีวะ ท่านครอบคลุมทั้ง7ข้อเลยนะครับทั้งเว้นจากกายทุจริต3วจีทุจริต4ในส่วนที่เกี่ยวกับการเลี้ยงชีพนะครับ ก็เลยรวมเป็น8ข้อเรียกว่าอาชีวธรรมกศีล นะบางท่านก็ สงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ ก็เวลาไปเข้าปฏิบัติธรรมไปเจริญสติปัฏฐานเนี่ยมันมีอาชีพอย่างไรหรือการเลี้ยงชีพอย่างไรท่านบอกว่า ในที่นี้ท่านมุ่งเอาการเลี้ยงชีพชอบก็คือ การเลี้ยงชีพโดยอาหารที่ทางสำนักนำมาส่งนะครับ สำนักเขาทำอาหารอะไรมาส่งเราก็รับประทาน ตามมีตามได้นั่นแหละนะครับซึ่งส่วนใหญ่อาหารก็มักจะ พอรับประทานได้อยู่ระดับหนึ่งแหละนะครับไม่ได้อร่อยเลิศเลอนักบางมื้อก็อร่อยมากหน่อยน้อยหน่อยนะครับ ก็ ไม่ได้ไป ใส่ใจในเรื่องรสชาตินะครับเพื่ออะไรเวลามาปฏิบัติเพื่อมาเอากิเลสออกนะครับถ้าไปยินดีติดใจในรสชาติเดี๋ยวจะกลายเป็นเอากิเลสเข้า ดังนั้นท่านก็เลยมีข้อสัมมาอาชีวะเป็นข้อที่8นะครับว่า สำนักเขาทำอาหารอะไรมาก็รับประทานเพื่อเพียงบรรเทาทุกข์แห่งความหิวแค่นั้นเองเขาเรียกว่าแก้ทุกข์ความหิวไม่ได้เพื่อความเพลิดเพลินในรสชาตินะครับดังนั้นเนี่ย การยินดีเฉพาะอาหารที่เขานำมาให้ก็เป็นสัมมาอาชีวะนะครับก็แต่ถ้าจะเป็นมิจฉาอาชีวะขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นท่านก็บอกว่า บางคนเนี่ยนะครับ ประเภทรสนิยมเรื่องการกินเยอะหน่อยนะครับอาหารที่ทำมาแม้มันไม่ค่อยถูกปากซะเลยนะครับก็เลยช่วงไปเรียกสอบอารมณ์บางทีมีก็การแวะเวียนไปใกล้ๆโรงครัวนะครับไปคุยกับแม่ครัวแอบกระซิบนะครับว่าแม่ครัว ดิฉันน่ะนะครับอยากจะกินอาหารอันนี้เป็นพิเศษหน่อยนะเฉพาะเดือนดิฉันเดือนนี้นะคะแม่ครัวช่วยทำ พิเศษให้หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวจะมีสมนาคุณติ๊บพิเศษให้นะครับแล้วก็เอาเงินไปให้แม่ครัวพิเศษนะครับพอแม่ครัวได้เงินพิเศษบางทีนะฮะก็ ทำอาหารมาเป็นพิเศษให้อันนี้เขาเรียกว่า อาชีวธรรมขศีลนี่ขาดนะครับไม่สมบูรณ์เขาเรียกเมื่อศีลไม่สมบูรณ์เนี่ย การปฏิบัติมันก็จะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่นะครับเพราะวันๆก็มัวแต่ไปกังวลกับเรื่องของอาหารเลยว่าแม่ วันนี้จะมีอาหารอร่อยอร่อยถูกปากไหมนะครับเมื่อไอตัวตัณหาเข้าอาศัยเนี่ยการปฏิบัติก็จะไม่เจริญก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็เลยบอกว่าจะต้องกินอาหารตามที่ทางสำนักเขาจัดมาไม่ไปเลือกอาหารพิเศษเมนูพิเศษอย่างใดครับ แต่ถ้าเกิดนะครับท่านบอกว่าถ้าเกิดว่า เมนูอาหารบางอย่างเนี่ยมันไม่สัปปายะกับสุขภาพของเราเช่นเราเป็นโรค ไขมันสูงเราอาจจะบอกแม่ครัวว่า ของดอาหารมันๆหน่อยนะครับเพราะดิฉันเป็นโรค เรื่องของ คอเลสเตอรอลนะครับหรือว่าของหวานนะครับหรือเป็นโรคไตก็ของดเค็มหน่อยอันนี้เป็นต้นอย่างนี้ได้นะครับหรือกินเผ็ดไม่ได้เป็นโรคกระเพาะ นะก็บอกขออาหารอย่าเผ็ดมากอันนี้ไม่เป็นนะครับแต่ถ้า ไป อยากได้อาหารที่เลิศพิเศษเนี่ยอันนี้ก็ผิดศีลครับสรุปก็คือ อาชีวัฏฐมกศีลเป็นศีลที่ สมาทานตอนเข้าเจริญวิปัสสนาหรือเจริญสติปัฏฐานนะครับก็ไม่ได้งดเว้นอาหารเย็นนะครับจะรับประทานก็แจ้งว่ารับประทานไม่รับประทานก็บอกว่าไม่รับประทานเขาก็จะไม่ส่งนะครับอันนี้เป็นต้น เวลาก็หมดลงพอดีนะครับ ทั้งหมด8ยังมีอีกหลายข้อนะครับ ท่านก็ รอรับฟังต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี 086 317 9771 ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ